น้ำมันเครื่องนะครับ มันขึ้นน้อยมากนะครับ ไม่รู้ว่าปกติหรือเปล่านะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องดูนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่เราไปซื้อมานะครับ มีโอริงนะครับ ก็ลูกปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ฝาปิดใหม่นะครับ นี่ เปลี่ยนให้หมดเลย เดี๋ยวขอตัวแกะนะครับ มันจะนานหรือเปล่า อันนี้เครื่องเพิ่งทำนะครับ ไม่ถึง น่าจะอาทิตย์ก่อนนะครับ เพราะว่ารีบนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ชม ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนลูกปืนข้อ เปลี่ยนชาร์ป แล้วก็มีลูกปอกนะครับ นี่ครับ ด้านในเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนจะหายหรือเปล่านะครับ อาการ ทำไงออกอะทีนี้ ขอตัวครับ สักครู่ ร้อน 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 โอ้ย ร้อน อันนี้ครับของใหม่ นี่ของใหม่ ไม่รู้ใส่ผิดใส่ถูกนะครับแต่ใส่ไปก่อนละ ไม่รู้ผิดหรือไม่รู้ถูกนะครับ โอลิงยังใหม่อยู่ โอลิง เปลี่ยนฝา ฝาใหม่ด้วยนะครับ เพื่อ เป็นรอยนิดหน่อย โอ้ทำไมยากจัง ฝาเดิมนะครับ เพราะว่าอันนี้มัน หยาบนะครับเป็นกระดาษทรายเลย ไม่รู้ว่าเขาทำหมายความว่ายังไงครับ มัน เคลือบสีทั้งสองด้านครับนี่ แล้วก็ หยาบมากนะครับเป็นเหมือนกระดาษทรายเลย ไม่เอาดีกว่า เป็นของเดิมดีกว่านะครับ มา เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ว่าจะขึ้นหรือเปล่า